คุณเข้าไปคุณไม่แสดงบัตรอ่ะ แล้วก็ใส่กุญแจ ถ่ายพร้อม ถ่าย ก็ไม่มีความผิดก็ไม่ต้องไป
มีสิครับ แต่ผมแจ้งแล้วเขาไม่ยอมไป คือบอกเขาบอกว่าทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกายกันให้เห็นอยู่นี่
เอา
ถามความรู้สึกพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้ามีหยังกินบ่คู่มื้อถามมึงดู เขาเจ้าไปขายของเขาเจ้ามีกำไรมื้อละจักบาทเขาเจ้ามีเงินเดือนกินเขาเจ้าบ่เดือดร้อน โควิดเขาปิดเบิดบ้านเบิดเมืองเขาเจ้าก็บ่เดือดร้อนเขาเจ้ามีเงินเดือนกิน ผู้ข่อยบ่มีเงินเดือนกิน กำไรร้านละจักบาทแต่ละมื้อเนี่ย
ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่มีบัตร มันต้องมีบัตรเป็นมา มันต้องมีบัตร
หนึ่ง มันต้องมีบัตร กรมน.
ใช่
ใบอนุมัติจากศาลไหม มีประทับตราศาลไหม
คุณมีสิทธิ์ถึงจะจับได้
บ้าบ่
ต้องมีบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ครับ
คนมาโดดลงมา มาถามหาอะไร
เราต้องมาแสดงเอกสาร
เขายื่นมาเขาก็จับเขาไปก็สิ้นเรื่องใช่ไหม อันนี้ไม่มีบัตรเลย
กฎหมายต้องมีเจ้าของบริษัทมานำครับ เขาบ่มีต้องมีใบรับรองอำนาจครับ
เรียกเปลี่ยนเลย ให้พร้อม
ถ่ายพร้อม ถ่าย ถ่ายเลย
นี่เราเขาไปในร้านข่อย บุกรุกเขาไปในร้านข่อย ไปทำลายร่างกาย
เขาก็คิดว่ามิจฉาชีพ
ข่อยผู้เดียว ผู้เจ้ามาจักคน คุณมาไม่แสดงตัว คุณเขาก็นึกมิจฉาชีพได้ดิ ใช่ เรามีใครไม่รู้
ใช่แล้ว คุณเข้าไปคุณไม่แสดงบัตรอ่ะ
ตำรวจให้ใจได้บ้าง แล้วคุณล็อกกุญแจเขาเนี่ย
แล้วก็ใส่กุญแจ
ร้านเราก็อยู่เป็นร้าน รถเราก็จอดอยู่นี่
แล้วจะไปไส
เขาสิแล่นที่ไปเนาะ
แล้วพวกผมจะเฮ็ดทำมาหากินหยังเอา
เขาขอแค่ขอเบิ่งใบเจ้าตอนนี้
เอาเอกสารมา
มาแบะเลย
เท่านี้
เจ้าก็โทรไปเจ้าของเจ้าก็บ่มี
เออ
บอกว่ามาจากลิขสิทธิ์
ตัวไหน
ผมบ่รู้เลย
แจ้งเจ้าของลิขสิทธิ์
ไปแจ้งความมา อยู่โรงพักไหน
โอ้ย ผู้ใดโทรอีกแล้ว มื้อเช้าก็มีคลิปว่าปิกอัพไปจับอันพม่า ปลอมตัวไป เขาก็ต้องโทรตำรวจมา
บ่อยากอายบ่ มาเอาเงินพ่อค้า
โอ้ย ทำมาหากินหยัง
เสียศักดิ์ศรีเนาะ
ก็บ่ไปไส
ไอ้ผมก่อนจะคอเดียวแล้วบ่หนีไปไสดอก
ตัวบริยานเลยยังมาหมดแล้ว
โอ้รถเล่ากับจอดที่ร้านเล่ากับอยู่นี่
งานแล้วจะหนีไปได้
บอกเล่าเลยอยู่นะครับไปเอาเอกสารมาครับไปคุยกัน
คนก็ใส่กุญแจมือเจ้าไม่นาเจ้าก็สารวัตรโจบ่
ต้องแสดงตนด้วยนะครับมีหมายมีอะไรขอด้วยขอดูใบด้วยครับไม่งั้นไปไม่ได้
อ๋อมีอย่างกับเตือนกันตัวกันดีๆก็ได้ไปยังก็ยังไม่เห็น
งานโอ้ก็แสดงบัตรแล้วก็ถูกต้องก็จับไปบ่ได้ว่า
คุยกันดี
เจ้าถุงยางถือกุ้งหอยยังไงบ่ได้ในมานํเอา
ถามมั่งถามเขารู้สึกบักค้าแม่ค้าเขาเจ้ามีอย่างกินบ่ได้คู่มือถามมึงกู เขาจะไปขายของเขาเจ้ามีกำไรมือละจักบาทเขาเจ้ามีเงินเดือนกินเขาเจ้าบ่เดือดร้อน โควิดเขาปิดเบิดบ้านเบิดเมืองเขาเจ้าก็บ่เดือดร้อนเขาเจ้ามีเงินเดือนกินผู้ข่อยว่ามีเงินเดือนกิน บ่มีเงินเดือนมาเฮ็ดหยังกัน
เสียเวลาคุยครับเราบ่มีใบบ่มีหยังมา
เออ เออ อย่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่ได้พวกเราต้องช่วยกัน ตายก็ไม่มีค่าเอาไปโรงพยาบาลมันหาว่าเป็นโรคอะไรประจำตัวตายอีกเวรกรรม
ไปละซอยกันละ
ใส่กุญแจมือปั่นยาบ้าถ้ายาบ้าก็ไม่ควรนะบ่ไปทำจับ
ยาบ้าบอกที่เราอยู่ไหนไปสอบเองกันแม่ ไม่ว่าเข้ามาผู้เดียวกันอยู่ก็มีพี่น้องไปกันจับ
ก็ไม่รู้ก็ดีไม่ได้
อืม
เขาติดเลยเขาแจ้งความว่าหมายจับมาที่ หมายจับจับผมไม่ได้
เขาเป็นเจ้าหน้าที่
เข้าใจครับแต่ตอนเข้าไปบุกรุกเข้าไปร้านเขา
อันนั้นเขาต้องไปให้การที่ศาลสิแจ้งนะครับ เขาต้องไปให้การทั้งไม่ใช่มาพูดตรงนี้
ทุกคนจะได้รู้
จะได้รู้
เขาก็คิดว่าเป็นอะไรว่าคู่กรณี
คนยังไงกันวะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กรณีแบบนี้คนไม่มีเงิน ทำได้ทุกอย่าง
เพื่อนไปด้วยเพื่อนไปด้วยเอา
ยังไม่พอเขายังขายของ
เชิญรถของผมรถของผมใส่มารถมา
ไปต้องหาเอกสารมา
เชิญ
เดี๋ยวรอทนายก่อนครับเดี๋ยวไปถามกันเลยครับ
รถมันก็เลยเอาเรือรถมัน
เอาพี่บอกว่าบ่มีความผิดหยังมันบอกก็บ่ต้องไปตัวคันว่าบ่มีความผิดหยัง
ใช่ครับ
เชิญครับ
เออก็ไม่มีความผิดก็ไม่ต้องไป
มีสิครับแต่ผมแจ้งแล้วเขาไม่ยอมไป
คือบอกเขาบอกว่าทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายกันเนี่ยเห็นอยู่นี่
เอาทำร้ายร่างกาย
คุยโรงพักนี่
แจ้งเขาหมายจับหมายอะไรยังไม่ออกมาเลยจับคุณไปลอยได้ยังไงอ่ะ
ผมเชิญตัว
เจ้าหน้าที่เขาอยู่นั่น
ผมยังไม่พร้อมแต่ถ้าหมายศาลออกมาเขาไม่ยอมความเขาก็ยังสามารถเลื่อนไปได้
มันเป็นความผิดซึ่งหน้านะครับ ซึ่งคุณทำไปนะเป็น
เพราะเรามีความผิดหากัน
ไม่รู้ว่าจะทำที่หรือเปล่าก็ยังไม่แสดงบัตรเลย
ไม่รู้ก็ตีไม่ได้ไง เพราะคุณรู้หรือยังตอนนี้ล่ะ
เขาล็อกคนแห้งเดี๋ยวเขาล็อกแล้ว
เขาล็อกแล้วเขาใส่กุญแจมือแล้ว
แล้วมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าเป็นแบบนั้น แล้วมันเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเกิดกรณีพิพาทขึ้นมาแล้ว ผมเชิญไปที่โรงพัก แล้วก็ไม่ได้ข้อหาไอ้บ้า ลิขสิทธิ์ผมไม่รู้ แต่ไอ้ทำร้ายร่างกายกันเนี่ยจะฆ่ากันตายอยู่เนี่ยเอามวลชนมายืนดูอยู่นี่มันไม่ถูกเข้าใจไหม
มันจะไม่ถูกถ้าไม่มีมวลชนใครผมจะได้รับความเป็นธรรมไหมผมเชิญแล้วจะมาทำอะไรได้เนี่ยประชาชนต้องบอกว่าทุกวันนี้มันน่ากลัวไหมคุณคิดว่า เจ้าหน้าที่ทุกวันไว้ใจได้ไหม ตำรวจเขาก็มีเพิ่งมีข่าวทุกวันทุกวัน
ใส่มาทีหลัง
เขาทำอะไรเขาต้องกลัวถ้าคนสุจริตเขาต้องกลัวเข้าใจไหม
ไม่ต้องกลัวยังไงครับเนี่ยที่ครอบหัวเนี่ยโอ้โหทุกวันเนี่ยเพิ่งออกข่าว
เขาพูดไปก็มีแต่คนทำผิด ไปอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้มันต้องโอกาส
ขายอะไรตอนนี้
ขายความถูกกฎหมาย
ขอดูหน่อยร้านหน่อย
ดูอะไรบ้างไหมครับ
มันจ้าละ
ผมจะไปถ่ายรูปอาทิตย์ ไปดู ไปดู
รังแกประชาชนได้เต็มที่เลยครับนี่ครับถ้าเอาข้อหาอะไรไม่ได้ก็ หน้าตามกฎหมายแล้วครับทำเลยครับ
ยังไงก็ไม่เอา
ใช่ครับ
จะให้ทำไงจะให้ฆ่ากันตายกันหมดที่บอก ถ้าเกิดคุณไปทะเลาะกับใครแล้วตีกันเนี่ย
ผู้กองก็ต้อง ทางฝั่งนู้นทางเดียวเหรอครับก็ไม่ใช่ต้องช่วยกันเหรอครับ
ผมก็ให้ไป
คุณไม่ให้ความเป็นธรรมไงครับอย่างเงี้ย
ผมจะให้เขาไป
ผมขอดูถ่ายบัตรเนี่ยเขาก็ไม่ให้
ต้องดูบัตรด้วยนะครับ
ให้ครับ
เขาเมื่อกี้เขาแสดงไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ยังแสดงตัวเลยครับ
เขาเอาบัตรมาคุณจะไปไหม
ไปไหม
ไปไหม
เออเอาบัตรมา เออตำรวจเอาบัตรมา เอาบัตรมา เอา
อย่าหาเรื่องที่ว่าไม่ไปดิ
เอามาซ่อนเลยนะครับ
ผมพูดนี่ผมบอกว่าให้ไปคุยเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันแค่นี้
เอาไปว่าตำรวจเมื่อจะไม่มีบัตรอยู่
เขาไม่มีเรื่อง
ฮะ
ไม่มีบัตรจับ
ก็ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
เขาไม่เรื่องคุณทำอะไร
ใจแล้ว
ไอ้เรื่องแค่นี้เนี่ยมันคุยกันได้
ต้องรับละครมาแสดงนะ
มันแค่นั้นมาจับผม
เอาไปที่หาคนไปหาละครมาได้แสดงงานก่อนเลย
ผมขอร้องนะครับ คนที่ไม่เห็นเหตุการณ์
แค่อยู่นี่แค่อยู่นี่แค่อยู่นั่นนะแค่
อย่าพึ่ง
แท้อยู่บ่
บัตรมึงดูบัตรมึงดู
บ่รู้แล้วจักแท้บ่แท้บ่เห็นบัตรนำเนาะ
คันว่าที่เขาเฮ็ดอยู่บ่
เอามาเห็นซึ่งๆหน้ารถ
อันที่ของแท้ผมเข้ารบเลยนี่มาชุดตำรวจนี่
ได้ถ่ายลงไลฟ์สดรถพบกันบัตรแสดง
ประเทศไทยหลายเรื่องเนาะพี่เนาะ
คุยอย่างอื่นเลยคุยอย่างอื่นเลยเพื่อแผนว่าตอนนี้เพราะว่าเราเรื่องที่พวกเราคิดนี่พวกคุยกันเองไม่เก็บเท่าไหร่หรอกเชื่อแต่เนี่ยเขาก็ยังเป็นสถานที่เขาก็แสดงด้วย
เราก็จะนู่นเลยครับอันนี้กรณีมันแจ้งมาที่ทำร้ายร่างกายกัน
ครับตอนนี้
เดี๋ยวเขาไปขอว่า
ให้ คุณรู้ได้ไหมว่าคุณเนี่ยอยู่ว่าเขาเพิ่งใช้ถามไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะคุณอย่าเพิ่งพูดตอนนี้
ก็ไม่พูดตรงนี้ผมพูดที่ไหน
เอาพูดเลยเอาฟังนะไอ้การที่ผมเชิญคุณไป
ใช่ไหมคะ
คุณเข้าใจผมไหมคุณเข้าใจ
เข้าใจที่ผมเขามาถามหาของรายลิขสิทธิ์มีการดูแลอะไรไหมจะได้หากินง่ายหน่อย
เดียวเนี่ย
กับใส่มา
มันจะเป็นประเด็น
โอ้ยมันก็ดังไปหมดเลยคนที่เป็นทั้งคนมาจับทั้งคนโดนจับนั่นแหละไม่ได้เป็น
ไม่ไปใช่ไหมถ้าไม่ไปก็ผมก็จะให้มันเป็นไปตามนั้นผมเชิญแล้วไม่ไปก็
ที่เดี๋ยวไม่แสดงบัตรมันเพื่ออะไรอ่ะแสดงว่าเขาไม่บริสุทธิ์ใจเขาไม่กล้าแสดงบัตรเขาไม่บริสุทธิ์ใจ
การที่เขาต้องแสดงตัว ผมมาเนี่ยเพราะว่ามีการทะเลาะวิวาทกัน
เขาผมมาเลยเขาเลยเขาว่าผมไม่คุยเรื่องอื่น เรื่องคนนี้คือแจ้งมากันแล้วอย่าคุยกันนะอย่าคุยกันนะ แจ้ง คือกรณีนั้น แต่เขาคุยกันเอง ผมรับประกันถ้าเขาเป็นไร ถ้าเขาไม่มี การทะเลาะวิวาทที่ผมเชิญไป
ก็เชิญไปครับ แค่จบอยู่ที่เป็นเหตุที่เราผม
จริงไหมเป็นแบบไหนยังไง